เราต้องเอาไปนี่ เอา
เหมือนหน้าโขกอ่ะ
เออไม่ใช่
แง่พอดีเลย
ไปไหน ไปทางนู้นไปหาพี่เก๋
ไปไปไป
ไม่มีใครอยู่นะ ไม่มีใครอยู่นะตรงนั้นน่ะ ไม่มีคนอยู่
เอ้ย
ให้แต่ไม่ให้
ขอค่ะ ขอค่ะ เอา ทำไมคะ พี่หลิวขอโรบอทได้ไหม ขอ อะไร กวน
ใครมา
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 มันรู้ด้วยนะ ขึ้นมาเร็ว อัญญา อัญญา ใครมา ใครมาเนี่ย เห็นแล้วเปล่า มองประตูเลย ใครมา เราต้องเอาไปนี่ เอา
เอา
ไหนแค่นี้แหละ
ไปเร็ว ไหนยังทำท่านี้เลย
อ่ะ
เราต้องมีกล้องประมาณ4 มุม
โอ้โห เหมือนหน้าโขกอ่ะ
เออไม่ใช่
แง่พอดีเลย
ไปไหน ไปทางนู้นไปหาพี่เก๋
ไปไปไป
เดินเร็วมาก
ไปไหน
Daddy Daddy
ไม่มีใครอยู่นะ ไม่มีใครอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ ไม่มีคนอยู่
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเหลาที่ขโมยหมอนปะกุ๊ก อ่ะ เฮ้ย เออ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมาคือหนูช่วย โอ้
ไปไหน
เดี๋ยวฟังไม่เชื่อแล้วเราจะเข้าไป
เต้นให้ใครดูไม่รู้บางที ทางนี้สิไปทางนี้
ไอ้ลูกสาวมันต้องเป็นไอ้นี่ ต้องเป็น
โอ้โห ซิ่งจริงๆซิ่งจริงๆ โอ้ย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  เห็นไหมแล้วหนูจะลงมาลงมาลงมามันเจ็บไหมคะ โอ้โอ้โอ้โห อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยวขาโดน ไปจับ